วันนี้ผมจะมาทดสอบ สี่สิบสาม ความลับที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ งั้นเรามาเริ่มต้นด้วย การขุดดิ่งลงไปจะทำให้เราเจอลาวา โอเคครับ และตอนนี้ผมก็จะลองขุดลงไปแบบขุดดิ่งลงไปเลย ความเชื่อนี้เขาบอกว่า ถ้าเราขุดลงไปเรื่อยๆ เราจะเจอลาวาใช่ไหม โอเค ตอนนี้ผมเจอน้ำละ จะขุดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเจอลาวา ไม่รู้นะครับความเชื่อนี้ได้มาจากไหน แต่ผมจะลองให้ดู งั้นผมปรับให้กลายเป็น Creative Mode แล้วก็ลงไปเลยครับ ลงไปรัวๆเลย ว่าจะเจอลาวาจริงหรือเปล่า โอเค ขุดดิ่ง เฮ้ย เมื่อกี้ผมเจอเพชรด้วย โอ้ my god โอเค ขุดดิ่งลงไปต่อเลยฮะ จังหวะนี้ ขุดขุด โอเค แสดงว่าไม่จริงนะครับผม บางทีมันอาจจะเจอบางทีก็ไม่ หมาป่าสามารถใช้โทเทมได้ โอเคครับ และตอนนี้นี่ก็คือหมาป่า ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าหมาป่านั้น ถ้าเราโยนอะไรให้มันจะกัดนะ งั้นผมจะโยนโทเทมให้ละกัน กัดไหม กัดโทเทม โอเคครับ และตอนนี้หมาป่าของเราได้กัดโทเทมแล้ว แล้วสมมุติว่าถ้าผมฆ่าหมาป่า หมาป่าจะใช้โทเทมหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมลองดูนะ ปรับเป็น Survival Mode แล้วก็ตี ฮึจ่า <gasps> ว้าว ความรู้ใหม่ เป็นเรื่องจริงแฮะ หม้อน้ำจะทำให้เราไม่มี fall damage โอเค แล้วตรงนั้นก็เป็นหม้อน้ำนะ ซึ่งซึ่งผมใส่น้ำไว้ แล้วเขาบอกว่าถ้าผมตกลงไปมันจะไม่มี fall damage โอเค ผมจะลองดูแล้วนะ กระโดดเลยครับ มีหรือเปล่า เอ่อ มันก็มีนะ แต่ผมอาจจะไม่ลงตรงกลางนี้หรือเปล่า งั้นเอาใหม่ โอเค เอาใหม่นะทุกคน ผมจะลงตรงๆเลย ฮึด โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะ ผมตายเลย เราสามารถใช้ที่ขุดหินขุดลาพิสได้ เอาล่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ที่ขุดหินเนี่ยนะ จะขุดลาพิสได้หรอ โอเค ลองดูนะ ขุดไปเลยครับลาพิส อือ หุย ได้จริงด้วยว่ะ ลาพิสครับ ขุดด้วยที่ขุดหินได้ เฮ้ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วหินนี้ล่ะ ขุดได้ไหม หิน dripstone ก็ขุดได้ โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ดูสิ ได้ลาพิสมาเยอะเลย ไข่เต่ากับเพชรมีรูปร่างที่เหมือนกันแค่แตกต่างที่ texture เท่านั้น โอ้ ทุกคนดูความต่างนั้นสิ มันไม่ต่างกันเลย เฮ้ย นี่ผมเล่น Minecraft มาก็นานนะ แต่ดูรูปทรงของมัน เพชรก็รูปแบบนี้ คือมันเหมือนกันเป๊ะเลย แค่แตกต่างที่สีกับ texture นะ เฮ้ย อันนี้เป็นความรู้ใหม่แฮะ เราไม่สามารถกินอาหารใต้น้ำได้ โอเค ผมว่าอันนี้มันไม่น่าจะจริงนะ เราสามารถกินอาหารใต้น้ำได้ นี่ กินแล้วอร่อย เราสามารถใช้ World Border ทำให้ slab ทับซ้อนกันได้ โอเค อันนี้เขาบอกว่าเราสามารถเอา slab เนี่ยมาทับกันได้ครับ ยังไงอะ อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้คือ slab ที่ชนิดแตกต่างกันเลยนะ แล้วถ้าเราใช้ World Border ซึ่งมันอยู่ข้างๆนี้แล้ว และเอา piston กดไปเลย ว้าว มันเป็นเรื่องจริงด้วยแฮะ แล้วถ้าเราเอา slab อันอื่นอะ slab อันอื่นอย่างเช่น เอา slab ไม้แล้วก็ slab หินดูสิ จะได้หรือเปล่า เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะ piston ครับ slab หิน ลีเวอร์ ฮึบ หุย หุย ถือว่าเป็นเรื่องจริงครับ ถ้าเราใช้ seed ที่เป็นชื่อของเรา เราจะเกิดที่ โอ พี โอเค ผมจะตั้งชื่อว่า monanatime นี่คือชื่อในเกมของผมแล้ว ผมจะกดสร้างโลก เขาบอกว่ามันจะมีของ โอ พี ไม่ก็ มันจะเป็นที่เกิดแบบ มัน มันสุดยอดอะ โอเค งั้นเรารอให้มันสร้างเสร็จกัน และตอนนี้ผมก็เกิดมาแล้ว ซึ่ง biome swamp อยู่ข้างหน้า และก็ผมเกิดที่ภูเขา ผมว่า <laughs> มันไม่น่าจะโชคดีนะอันนี้ เป็นเรื่องโกหกชัดๆเลย ถ้าเราขุดดิ่งลงไปตรงจุดเกิดเราจะเจอเพชร โอเค และนี่คืออันที่แล้วเลย seed monanatime นะ แล้วผมจะขุดตรงนี้เลย เขาบอกว่าเราจะเจอเพชร งั้นมันต้องใช้เวลาแน่นอน เพราะว่าผมใช้มือนะ อ่า ผมใช้อันนี้แล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะนานไป โอเค ขุดลงไปเรื่อยๆ หวังว่าน่าจะเจอเพชรนะ ปรับ Creative Mode แล้วก็ขุดลงไปเลยฮะ ผมขี้เกียจรอละ ขุดลงไปรัวๆ รัวๆ เจอเพชร ขอให้เจอเพชร
A few moments later.
เอ้ย นี่ก็ลึกมาแล้วนะ เจอแต่ redstone อ่ะ ขุดลงไปครับ เพชร เพชร โอ้โห bedrock โอ้โห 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 เป็นเรื่องโกหกนี่นะ นี่ผมถูกหลอกแล้วเนี่ย ลามะสามารถถุยน้ำลาย สิบ บล็อกได้ และตอนนี้ผมจะอยู่ห่าง สิบ บล็อกแล้วจะยิงลามะ จะยิงผมโดนหรือเปล่า เออแม่นๆหน่อยเพื่อน โดนไหม เอ่อ ฮัลโหล ฮัลโหล ยิงมาหน่อย สิบ สิบ บล็อกโดน แล้ว สิบเอ็ด บล็อกล่ะ สิบเอ็ด บล็อกโดนหรือเปล่า เอ่อ ดูเหมือนไม่ค่อยแม่นแล้วนะ สิบเอ็ด บล็อกโดนไหม โอ้ โอเค ถือว่า สิบ บล็อกนะทุกคน คุณสามารถ เอ็ม แอล จี กับอูฐได้ โอเคครับ อูฐอยู่ข้างล่างนะทุกคน แล้วผมก็จะ เอ็ม แอล จี ได้ มาดูซิว่าได้หรือเปล่า ได้ครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ อูฐสามารถตกจากที่สูงได้มากกว่า เจ็ดสิบ กว่าบล็อก โอเคครับ นี่ งั้นเรามาเริ่มต้นที่ สิบ บล็อกกันเลยแล้วกันนะ อันนี้คือ สิบ บล็อกนะ นี่ ตายไหม ไม่ตายนะ สิบ บล็อก แล้วข้างบนนี้มีเยอะมากเลยครับ นี่จะเป็น สิบ แล้วก็ไล่ลงไปถึง แปดสิบ เลย และตอนนี้ ยี่สิบ ครับ ตายหรือเปล่า โอเค ยังไม่ตาย สามสิบ ครับ เราไปอย่างรวดเร็ว สามสิบ ไม่เป็นไรนะ สามสิบ ก็ เอาล่ะ สี่สิบ ตายหรือเปล่า หุย สี่สิบ ยังไม่ตายเลย ห้าสิบ ครับ อือ ห้าสิบ ตายหรือเปล่า มันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยครับ หกสิบ ครับผม ยังครับ แล้วเขาบอกว่ามันตกสูงได้มากกว่า เจ็ดสิบ กว่าบล็อกเลย อันนี้คือบล็อกที่ เจ็ดสิบ แล้วนะ งั้นผมผลักเลยแล้วกัน อือ นี่ลงไป ตายหรือเปล่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าบล็อกจริงด้วยครับทุกคน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ แต่มันสุดยอดมากเลยที่อูฐมันตกจากที่สูงได้ เจ็ดสิบ แต่ player เราตกได้แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบล็อกเอง สุดยอดนะครับอันนี้ note block สามารถทำเสียง monster ต่างๆได้ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมมีหัวอยู่ เป็นหัวของ monster เขาบอกว่าถ้าเราเอาหัววางไว้ข้างบนของ note block มันจะทำเสียงนะทุกคน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มด้วยหัวมังกรเลยแล้วกันนะ เอ่อ ฮัลโหล ไม่ได้เหรอ เออ หรือผมต้องต่อยอ่ะ คุย จริง ได้ผลจริงด้วย แต่เสียงโคตรดังเลย เอาเสียง creeper ได้ไหม โอ้ ไม่ระเบิดใช่ไหม คือเสียง creeper นี่เจ๋งนะ เราแกล้งเพื่อนได้ skeleton ล่ะ หุย คือมันเหมือนเสียงแบบ คือมัน มันคือเสียงจริงๆเลยอ่ะ Oh my god อะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเป็นเรื่องจริงแล้วกันนะ ใน biome Cherry Grove แกะมักจะเป็นสีชมพู โอเคนะทุกคน มันก็ดู make sense ใช่ไหมล่ะว่า biome Cherry Grove แกะก็ต้องเป็นสีชมพูตาม biome แต่ที่ผมเห็นก็คือเป็นสีขาว งั้นไปไปหาที่อื่นก่อน ผมจะเดินหาแถวนี้ สีขาว สีขาวเต็มไปหมดเลย ไม่มีสีชมพู แม้กระทั่งตัวเดียวก็ไม่มี นี่มันเรื่องโกหกชัดๆ กบทุกตัวสามารถกินสลามได้ และนี่ก็คือกบนะทุกคน อิว ทำไมเขาทำปากอย่างนั้นน่ะ แล้วเขาบอกว่ากบสามารถกินสลามได้ครับ นี่ผมวางแล้ว กินหรือเปล่า ฮัลโหล เอาไม่กินหรอ ถ้าผมฆ่ากลายเป็นตัวเล็กอ่ะ กินไหม ฮู้ฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินครับ แต่ต้องเป็นตัวเล็ก โว้วโว้วใจเย็นไอ้น้อง แต่ตัวใหญ่ไม่กินหรอ ตัวใหญ่ไม่กินครับ กินแต่ตัวเล็กใช่ไหม งั้นผมก็ต้องฆ่าให้กลายเป็นตัวเล็กแบบเยอะๆเลย นี่ครับตัวเล็ก แล้วก็วางกบไปเยอะๆเลยครับผม ไหนลองกินดูดี <gasps> โอ้ my god มันดูน่าอร่อยเนาะ ทุกคนดูสิ มันกินแบบอร่อยมากแบบกินทีเดียวแบบสลามหายไปเลย แล้วเราก็ได้ slime ball สุดยอดครับอันนี้เป็นเรื่องจริงแฮะ แมวสามารถรอดชีวิตจากการตกที่สูงได้ โอเค และตอนนี้ Minecraft เวอร์ชันล่าสุดนะ ที่วางได้สูงสุดก็คือ สามร้อยสิบเก้า บล็อกนะทุกคน โอเค แล้วผมก็จะวางแมว มาดูซิว่าแมวของเราจะตกตายหรือเปล่า โอเค ขอผลักนะ ผลักไปเลย เฮ้ย แมวลงไปแล้ว ผมต้องลงตามใช่ไหม นี่ ตายหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่น่าตาย <gasps> เป็นเรื่องจริง แล้วผมก็ไม่เคยรู้ด้วยอันนี้ โอ้ my god เราสามารถผสมพันธุ์กบด้วยลูกบอลสลามได้ โอเค ทุกคนซึ่งมันก็ดู make sense อยู่นะที่ว่ากบนั้นจะผสมพันธุ์ด้วยไอ้เจ้าบล็อกไม่ไม่ไม่ใช่สิลูกบอลนี้ได้ จริง ๆ แล้วเขาก็กินลูกบอลอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ซึ่งมันก็ make sense อยู่แล้ว ซึ่ง oh no มันจริงด้วยแฮะทุกคน เฮ้ย โคตรสุดยอด แล้วมันจะมีลูกออกมาหรือเปล่า เหมือนแบบ monster ทั่วไป <gasps> เขาจะวางไข่ครับทุกคน มันจะวางไข่ตรงนี้เลย เฮ้ย อย่าไปเหยียบไข่สิ เอ้า ขอโทษ เอาเป็นว่าเป็นเรื่องจริงนะ <laughs> ม็อบอาร์เมอร์ดิโลจะกลัวแมงมุม โอเคครับ และนี่คือม็อบตัวใหม่ใน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะ และเขาบอกว่าเขากลัวแมงมุม ซึ่งผมจะเสกมาตอนนี้ อืม แล้ว เอ้า เอ้า <laughs> แมงมุมหนีเฉยเลย ไม่เห็นตัวนี้มันกลัวแมงมุมเลยอะไหนเสกใหม่นะเสก เอ้ย ผมปรับเป็น Survival Mode ดีกว่า แล้วก็ นี่ เฮ้ยเฮ้ยหนีทำไม ฮะ อันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมคิดว่าแมงมุมน่าจะกลัวไอ้เจ้านี่นะ แล้วถ้าผมเสกแมงมุมที่อยู่ในถ้ำอ่ะที่มันเป็นพิษ อืม หุย แมงมุมกลัวตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้กลัวแมงมุม โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องโกหกนะ แต่ความรู้ใหม่ก็คือ แมงมุมกลัวตัวนี้ครับ หุย โอเค ถ้าเราลงถ้ำเราต้องเอาตัวนี้ไป ใช่ไหม เราไม่สามารถ เอ็ม แอล จี บน Decorate Port ได้ โอเคครับ แล้วข้างล่างนั้นก็คือเป็นเป็นหม้อ Decorate น่าจะใช่นะ โอเคครับ เขาบอกว่าเราไม่สามารถ เอ็ม แอล จี บนนี้ได้ งั้นผมลองเลยฮึดเอื้อ เอ่มเอาใหม่ไหมเมื่อเมื่อกี้แบบมันเร็วเกินไป เอาใหม่ เฮ้ย กดรัวๆกด ไม่ได้ คือถ้าผมวางทันก็ฮึบ วางไม่ได้อะสมมุติถ้าวางข้างๆ น้ำมันก็จะตกอยู่ข้างๆ fall damage ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แสดงว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เราไม่สามารถ เอ็ม แอล จี บนนี้ได้ Wind Charge จะมีผลกับ Dripstone โอเคครับ แล้วนี่ก็คือไอเทมใหม่อย่าง Wind Charge นะทุกคน แล้วและนี่คือ Dripstone เขาบอกว่าตอนที่ Dripstone ตกลงมาเราสามารถใช้อันนี้เพื่อผลัก Dripstone ออกไปได้ อย่างเช่นถ้า Dripstone ตกมาอย่างนี้ Villager ก็จะตาย แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วก็เอา Wind Charge นี่ครับ Dripstone ก็จะถูกผลักออกไป เฮ้ย อันนี้เป็นเรื่องจริงด้วยแฮะทุกคน แล้วถ้าแบบว่า เอ่อเฮ้ย ผมสงสัยถ้าเป็นทรายล่ะทราย โอเคครับ วางทรายลงไปแล้วก็ wind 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 Charge เอาไม่ได้ ฮึบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมวางตรงนี้นี่ แล้วมันไปอยู่ข้างๆเฉยเลย แสดงว่าน่าจะมีผลหรือเปล่า อ่ะ เอาใหม่ฮึบ เฮ้ย มีผล มีผลกับทราย นี่ โอ้ เราสามารถผลักทรายได้ด้วยครับ สุดยอดแฮะวินชาร์จบล็อกใหม่อย่าง Oxidized Copper สามารถทำประตู portal ได้ โอเคครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า Oxidized Copper มันมันคืออันไหนไง Oxy หุยนี่ไงครับทุกคน Oxidized Copper กับ Wax เราต้องเอาอันไหนดี งั้นผมเอาไม่ Wax แล้วกัน โอเคครับ Flint and Steel ด้วยนะ นี่ โอเค Oxidized Copper ใช่ไหม งั้นผมจะสร้างแบบประตูเลย นี่ได้มาละรูปร่างประตู แต่ว่ามันจะมี Dimension เข้าไปครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ งั้นผมจะลองแล้ว อืมฮึบอืม แสดงว่าไม่ใช่ครับ Blaze กับ Blaze จะฆ่ากันเมื่อพวกเขาอยู่ใกล้กัน โอเคครับ งั้นผมเอาไข่มา Blaze ซึ่งเป็นม็อบตัวใหม่นะทุกคน แล้วก็ Blaze อันนี้มีอยู่แล้วใน Minecraft เอาละครับ ผมจะปรับเป็น Survival Mode แล้วก็วาง Blaze เอ้า ไม่โผล่มา โอเคครับ Blaze แล้วก็ Blaze ฆ่ากันหรือเปล่า เอ้า เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละทำไมทำไมมาโจมตีผมเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะสู้กันเหรอ เฮ้ย สู้กันหน่อยสิ ผมจะ เอ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นพวกกันแล้วมาตีผมอ่ะ <laughs> แสดงว่าอันนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะ เราสามารถเอาบล็อก Suspicious Sand ด้วยใยแมงมุมได้ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือทรายใหม่ซึ่งเข้ามาใน หนึ่งจุดยี่สิบ ซึ่งมันก็เข้ามาแล้วนะ โอเค ซึ่งวิธีการได้ทรายนี้ก็คือเอ่อทุบอย่างนี้อ่ะเขาบอกว่าทุบอย่างนี้มันไม่ได้บล็อก แล้วถ้ามันมีเอ่อมีมีใยแมงมุมข้างล่าง เขาบอกว่าเราจะได้ทรายนี้ โอเค งั้นผมจะวางตรงนี้ไปก่อนนะ เอาทรายธรรมดาแล้วก็ suspicious sand ทุบข้างล่างนี้เลยครับ นี่ แล้วทรายไอ้เจ้าอันใหม่เนี่ย มันก็จะลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ
A few moments later.
โอเค เมื่อเมื่อไหร่มันมันจะได้เนี่ย ผม ผมรอมานานแล้วนะ อ่ะ เอาเอานี้ออกไปก่อน จะได้หรือเปล่า จะได้ไหม จะได้ไหม <laughs> เอิ่มเอาแตกไปเลย โอเค ถือว่าเป็นเรื่องไม่จริง <laughs> จบแล้วครับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ บาย.